สวัสดีค่ะ ผู้บริหารทั่วประเทศ คุณครูกศน นักศึกษากศน ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ดิฉัน ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งกำกับดูแลงานกศน.ที่ดิฉันภาคภูมิใจเป็นหลักนะคะ ทุกท่านคะ ก็ต้องขอชื่นชม ขอให้กำลังใจ กับผู้บริหารครูกศน.ทุกๆคนเลยที่ ได้ทำการสอนทำการลงพื้นที่แล้วก็ติดต่อนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทุกพื้นที่ในประเทศไทย ท่ามกลางการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิดมาโดยตลอดเวลา รวมทั้งยังมีผู้บางท่านที่เป็นผู้ที่ติดเชื้อและก็หายแล้วก็ขอให้กำลังใจทุกท่านและครอบครัวด้วยนะคะ ทุกท่านคะโดยเฉพาะนักศึกษากศน.เราต้องบอกว่าภาคภูมิใจไปด้วยกันที่ทุกคนตัดสินใจที่มาเรียนกศน.ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่เพิ่มโอกาสให้โอกาสแล้วก็เติมเต็มตามฝันของทุกๆคนที่จะอยากประสบความสำเร็จในชีวิตหรืออยากที่จะเรียนเพิ่มเติมเพื่อสร้างสุขให้กับชีวิตหรือจะเพิ่มทักษะให้ตนเองมีอาชีพและก็สิ่งที่หลากหลายเพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การเรียนการสอนของกศน.เริ่มตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษา ทั้งตอนต้นและก็ตอนปลาย แล้วก็ยังมีทั้งการเรียนที่เป็นแบบทางไกล การเรียนที่เป็นแบบพบกลุ่ม และก็รวมทั้งผู้ที่สมัครเข้ารับการประเมิน เทียบระดับการศึกษาด้วยนะคะ ทุกท่าน เรามีความจำเป็นที่และก็เป็นเหตุผลที่ดีเลยที่เราจะต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิต เพื่อที่จะให้ชีวิตเราทุกคนนั้นมีทักษะมีความรู้มีประสบการณ์และโดยเฉพาะในยุคนี้ที่เราเรียกกันว่า New Normal เมื่อการแพร่กระจายแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เข้ามากระทบ ทำให้ไม่เฉพาะประเทศเราหรอกค่ะคนทั้งโลกต้องปรับตัวที่จะใช้ชีวิตที่จะมีการเรียนในรูปแบบอย่างไรในยุคสมัยนี้ซึ่งต้องใช้ชีวิตในท่ามกลางสิ่งแปลกให้มันเป็นสิ่งที่ปกติและเคยชินกับวิสัยประจำวันทั้งนี้เพื่ออะไรคะก็เพื่อที่เราจะอยู่กันอย่างปลอดภัยและสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ภารกิจของกระทรวงศึกษา เรามีภารกิจในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำในด้านต่างๆของชีวิตคนแน่นอน การที่จะลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดคือต้องทำให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการศึกษารูปแบบอะไรก็ตามแต่ เราปฏิเสธไม่ได้เลยคนเราทุกคนต้องเรียนรู้กันไปตลอดชีวิตนะคะ เราตั้งใจ โดยเฉพาะกศน.นั้นเราจะเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมายภายใต้ภารกิจที่เราจะพูดเสมอว่ากศน.ของเรานั้นเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงเราจัดการเรียนการสอนส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยด้วยปรัชญาเพื่อที่จะคิดให้เป็นบูรณาการและยืดหยุ่นในทุกรูปแบบเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทและก็สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ยกระดับคุณวุฒิทางการศึกษาชดเชยการศึกษาในขั้นพื้นฐานเติมเต็มทักษะชีวิตของทุกคนพัฒนาต่อยอดอาชีพและก็ที่จะนำไปสู่การพัฒนาสังคมและชุมชนและประเทศชาติอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ ซึ่งหมายความว่านักศึกษากศน.ทุกคน มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองและก็ถือว่าเป็นฟันเฟืองในการพัฒนาประเทศนะคะขอให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจค่ะ ถ้ากล่าวถึงทรัพยากรของกศน.ก็ต้องมาพูดถึงนโยบายของดิฉัน นักศึกษาใหม่ทุกท่านคะนโยบายกศน.ว้าวค่ะ จะประกอบไปด้วย Good Teacher ที่เราจะมีครูที่เป็นครูที่สุดยอดครูที่เข้าถึงทุกคนและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เรามี Good Place Based Check In มีสถานที่ที่เป็นแบบกศน.สามารถที่จะเรียนรู้และก็อยู่ได้ร่วมกันเรียนอย่างมีความสุข มี Good Partnership ที่มีเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพพร้อมที่จะร่วมกับกศน.สนับสนุนส่งเสริมการศึกษาและการพัฒนาอย่างทุกมิติ เรามี Good Innovation เพื่อที่จะต้องพัฒนานวัตกรรมต่างๆให้สอดคล้องกับบริบทของการเปลี่ยนแปลง Good Activity กิจกรรมที่จะต้องมีความหลากหลายและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนที่จะช่วยกันออกแบบช่วยกันดำเนินกิจกรรมให้ตามรูปแบบและเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ Good Learning Center ที่เราพยายามที่จะทำให้มีครอบคลุมในทุกตำบลครอบคลุมในทุกอำเภอและครอบคลุมในทุกจังหวัดโดยการเน้นการบูรณาการอย่างมีส่วนร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะคะ เพื่อให้การเรียนรู้ในรูปแบบทุกวันนี้ไม่สะดุดค่ะกระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานกศน.ก็ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนใหม่นะคะในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ค่ะทั้งในด้านการบริหารจัดการการเรียนการสอนการพัฒนาบุคลากรให้สอดคล้องกับการแพร่ระบาดของสถานการณ์ในปัจจุบันเรามีทั้งในแบบ on-site on-air ออนไลน์และก็ on hand นะคะซึ่งหมายถึงนักศึกษาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ในหลายๆช่องทางโดยที่แต่ละพื้นที่ก็พิจารณารูปแบบให้สอดคล้องและเหมาะสมกับที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นของตนเองนะคะ ช่องทางการเรียนรู้เพิ่มเติมจากที่เรามีกันอยู่แล้วก็มีมากมายในเช่นในโลกของออนไลน์กระทรวงศึกษาธิการค่ะมีแพลตฟอร์มครูพร้อมนะคะมี 6 เมนูอยากเรียนด้วยกันประกอบไปด้วยอยากรู้ อยากดู อยากทำ อยากสอน อยากแชร์ ในส่วนของกศน.เราอยู่ในเมนูอยากเรียนนะคะทุกคน และอยากทำด้วย เรานำเสนอสาระความรู้ต่างๆ เป็นช่องทางในการประกอบอาชีพสำหรับคนในทุกช่วงวัยค่ะ เมนูอยากรู้คืออะไรคะ เป็นรายการสอนภาษาค่ะจำนวน 3 รายการด้วยกัน รายการจีนจำเป็น รายการภาษาเกาหลี และรายการภาษาอังกฤษ I Can Say ค่ะ ที่เหมาะสำหรับประชาชนโดยทั่วไปและไม่ยากเกินไปนะคะ สำหรับเมนูอยากทำนะคะ เป็นรายการที่สอนอาชีพ มีจำนวน 6 รายการด้วยกัน ได้แก่รายการกศน. Smart Only Smart Farmer 4.0 DIY Club ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี ขนมไทยใส่ไอเดียน่ารักน่ารัก เสมา3ต้านโควิด เสมา3ก็ดิฉันเองค่ะ และรายการไหวเก๋าเล่าอาชีพนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถแสวงหาความรู้ตามความชอบตามอัธยาศัย ได้จากห้องสมุดประชาชนของกศน. ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี บ้านหนังสือที่อยู่ในชุมชนใกล้บ้าน ห้องสมุดชาวตลาด ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคทั่วประเทศ และที่สำคัญสามารถที่จะเรียนรู้ผ่านสถานีวิทยุศึกษา FM 92.0 เมกะเฮิรตซ์และสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาที่เราชาวกศน.ภาคภูมิใจก็คือ ETV ค่ะ ทุกท่านคะ ในโอกาสนี้ก็ขอให้กำลังใจผู้บริหารในสังกัดครูกศน.นักศึกษากศน.ทั่วประเทศ และดิฉันเชื่อว่าคงจะมีท่านผู้ชมที่ชมรายการหลายช่องทางด้วยกันก็ขอให้กำลังใจทุกท่านในโอกาสนี้ในพร้อมๆกันเลย แล้วก็ขอให้เราทุกคนนั้นได้สามารถที่จะฝ่าฟันผ่านพ้นสถานการณ์โควิดไปด้วยกัน เราต้องเริ่มต้นด้วยตัวเราค่ะ ระมัดระวังตัวเอง รักษาตัวเองให้ปลอดภัย แล้วก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามมาตรการของการแพร่ระบาดที่ทุกๆจังหวัดประกาศนะคะ เราจะต้องเริ่มจากตนเองของเราก่อนนะคะ อยากจะฝากไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เรามีนักศึกษากศน.ที่จบไปแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตมากมาย แล้วก็กลับมาช่วยงานกศน.ซึ่งดิฉันขอยกย่องทุกคนและขอเรียกท่านว่ากศน.ไอดอล และหวังเหลือเกินว่าทุกคนที่เรียนกศน.จะประสบความสำเร็จในชีวิตในสิ่งที่ท่านคาดหวัง และวันหนึ่งวันใดก็จะเป็นกศน.ไอดอลคนหนึ่งที่จะสร้างความประทับใจและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในประเทศ ในชีวิตของทุกคนก่อนหน้า อาจจะมีบางท่านหรือน้องบางคนที่เคยพลาดที่เคยตกหล่นจากระบบการศึกษาทุกท่านคะกศน.พร้อมที่จะให้โอกาสกศน.พร้อมที่จะเติมเต็มก็ขอเชิญชวนทุกท่านและประชาชนทุกส่วนนะคะเข้ามาเรียนกับกศน.ในทุกรูปแบบที่เรามีเพื่อที่จะพัฒนาตนเองและพัฒนาทักษะชีวิตและก็มีความสุขและก็สามารถที่จะดูแลตัวท่านเองในทุกมิติอย่างที่กศน.จะจัดให้ท่านเรียน ในโอกาสนี้เช่นกัน ก็สัญญากับทุกคนค่ะครูโอะจะอยู่เคียงข้างกับทุกคนตลอดไปและก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ แล้วพบกันในโอกาสข้างหน้าแล้วเรียนกศน.กันให้จบกันทุกคนนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษาที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่บ้านกศน.เรานะครับในโอกาสที่จะเปิดเทอมที่ 1 เทอมนี้นะครับ สำนักงานกศน.มีความยินดีและก็ภาคภูมิใจ ที่ได้ต้อนรับนักศึกษาทุกท่าน สู่กศน.นะครับ แม้ว่าช่วงเวลานี้นะครับจะ มีการแพร่ระบาด ของโรคโควิด -19 ก็ตามนะครับ แต่ขอให้นักศึกษาทุกท่าน มั่นใจได้ว่ากศน.เรา จะจัดการศึกษาและก็ให้บริการกับนักศึกษาทุกท่านอย่างดียิ่งเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการเรียนการสอนนะครับขอให้นักศึกษาทุกท่าน ดูแลตัวเองนะครับให้ปลอดภัยแล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะเรียนรู้กับพวกเรานะครับเรามีการเรียนการสอนนะครับ ที่เตรียมไว้ให้กับนักศึกษาทุกท่านได้เรียนรู้อยู่หลายเรื่องนะครับ เช่นการเรียนรู้นะครับในสถานศึกษาของเราเองนะครับที่เรียกว่าออนไซต์การพบกลุ่มต่างๆโดยเป็นคุณครูเป็นผู้สอนนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยหลายจังหวัดก็เริ่มสถานการณ์คลี่คลายนะครับก็ขอให้นักศึกษาทุกท่านได้ติดตามข่าวสารเป็นระยะ รวมทั้งเรา ได้เตรียมการเรียนการสอนในลักษณะของ on air ก็คือการ ถ่ายทอด ทางทีวีวิทยุต่างๆนะครับของ ETV เอง มีหลายวิชานะครับที่ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ได้เข้าไปศึกษาหาความรู้นะครับแม้กระทั่งการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งคุณครูแล้วก็สถานศึกษาได้จัดเตรียมไว้ให้ทุกท่านได้เข้าไปเรียนรู้นะครับ ตลอดจนคุณครูก็ได้เอาใจใส่ทุกท่านในการไปเยี่ยมเยียนที่บ้านนะครับไปมอบหมายงานต่างๆอันนี้คือสิ่งที่ทางเรากศน.นะครับได้เตรียมพร้อมไว้กับ ได้เตรียมพร้อมเพื่อที่จะ ต้อนรับนักศึกษาทุกท่านในการเรียนการสอนกับเรานะครับขอให้ทุกท่านได้มั่นใจ ในการเรียนการสอนของกศน.ได้ สิ่งหนึ่งที่จะฝากกับนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะครับว่าการเรียนการสอนของกศน.นั้นนะครับไม่เหมือนการเรียนการสอนในระบบโรงเรียน พวกเราจะเน้นของการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับทุกท่าน สามารถที่จะเรียนรู้ได้ตั้งแต่ประถมมัธยมต้นมัธยมปลาย นะครับมีความสามารถต่างๆในการเรียนรู้ขอให้สาวทุกท่านนะครับได้เตรียมพร้อม ตัวเองในการเรียนรู้ต่างๆนะครับในแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย นะครับขอให้ท่านตั้งใจไม่ว่าหลายท่านจะมีงานทำก็ตามแต่ว่าขอให้แบ่งเวลามาเรียนนะครับมาพบคุณครูด้วยนะครับ และขอให้มั่นใจได้ว่าการเรียนการสอนของเรานะครับจะทำให้ท่านได้จบการศึกษาอย่างแน่นอนในสุดท้ายนี้นะครับผมขอส่งความปรารถนาดีมายังนักศึกษาทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะศึกษาเล่าเรียน แล้วก็ทางกศน.เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาทุกท่านอย่างเต็มที่ และก็ขอให้มั่นใจได้ว่าการเรียนรู้กับกศน.ได้ทั้งคุณภาพนะครับได้ทั้งอาชีพแล้วก็ได้ทั้งความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแน่นอนครับขอบคุณครับ
เธอพลาดเรื่องการศึกษาทิ้งตำรับตำราพลั้งมาจนถึงวันนี้ เดินต้องเดินย่ำอยู่กับที่ เลี้ยวมองหาสิ่งดีๆยังมีให้เธอก้าวไป คน ไม่แก่เกินการเรียนถ้าเธอยังภาคเพียรคิดเรียนก็ยังไม่สาย คง ยังมีโอกาสต่อไป หากว่าเธอคิดได้รีบลงทะเบียนเรียนต่อ จึงกลับเข้ามาด้วยความมุ่งหวังตั้งใจ สมัครเรียนใหม่ก้าวไปที่กศน.โอกาสดีๆถ้าเธอต้องการเรียนต่ออย่ารั้งอย่ารอ ก้าวเดินต่อไป เหมือนสะพานที่ขาดตรงกลางหมดสิ้นไร้หนทางขาดกลางข้ามฟากไม่ได้กศน.เหมือนดังเป็นแผ่นไม้ทอดให้เดินข้ามไปเชื่อมต่อให้ถึงจุดหมาย จึงกลับเข้ามาด้วยความมุ่งหวังตั้งใจ สมัครเรียนใหม่ก้าวไปที่กศน.โอกาสดีๆถ้าเธอต้องการเรียนต่ออย่ารั้งอย่ารอ ก้าวเดินต่อไป เหมือนสะพานที่ขาดตรงกลางหมดสิ้นไร้หนทางขาดกลางข้ามฟากไม่ได้กศน.เหมือนดังเป็นแผ่นไม้ทอดให้เดินข้ามไปเชื่อมต่อให้ถึงจุดหมาย